สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามหมอเทวดาตาบอด หรือหมอบิ๊กบอสเบื้องบนนะครับผม พี่น้องครับมื้อนี้หมอบิ๊กบอสมาอยู่กับใครนะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ ผู้หญิงคนนี้นะ ถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้นะครับพี่น้องก็จะบ่มีหมอบิ๊กบอสฮอดได้ทุกมื้อนี้นะครับผมนะฮะ วันนี้นะได้มาเยี่ยมคุณย่านะครับผม คุณนายทองสาเบื้องบนนะครับผมอายุ เก้าสิบห้า ปีนะฮะ นี่เลยนะครับผมนี่ คุณย่านะครับ นี่ก็หูดีตาดีนะครับผมพี่น้องอ่านหนังสือได้ เหมือนเดิมนะแม่กินนมยัง กินนมยังนะกินนมอะไร ดีน่าบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
จ้ะ
แซ่บอยู่เพิ่นว่าเด้นะพี่น้องครับ <coughs> นี่นะครับกับคุณย่านะครับผม อายุเก้าสิบห้าแล้วนะครับผมเก้าสี่ย่างเก้าสิบห้าแล้วนะก็สุขภาพก็ตามอายุนะครับผมก็ตอนนี้คุณย่าก็นะครับผมอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานตระกูลเบื้องบนนะครับผมนะคุณปู่ก็ได้จากไปอยากไปได้ประมาณหกปีแล้วนะครับ ก็